สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวิภา ปุณณเวศ วัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมกิจกรรม อยู่บ้านสร้างบุญตลอดพรรษาออนไลน์ ภายใต้โครงการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชา และเข้าพรรษา พุทธศักราช 2564 จังหวัดสระแก้ว ในวันธรรมสวนะ วันพระ หรือวันที่ทางวัดกำหนดระหว่างวันที่ 8 สิงหาคม ถึงวันที่ 21 ตุลาคม 2564 โดยทุกท่านสามารถสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ฟังเทศน์ ปฏิบัติธรรมได้ที่บ้าน และเข้าร่วมกิจกรรมกับวัดวังสมบูรณ์ ได้ทาง Facebook Live พระมหาธนกฤษ กิตติสัมปันโน หรือฟังธรรมะทาง YouTube ช่องสุขแท้แค่เข้าใจ ขอเชิญชวนและฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ